คณะธรรมยาตราแดนมังกรสายฟ้า ประกอบด้วยผู้ที่ต้องการจาริกแสวงบุญกับคณะของท่านววชิรเมธีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักที่ท่านววชิรเมธีเดินทางไปในทริปนี้ ก็เพื่อนำศิลปินสาขาจิตรกรรมระดับประเทศจำนวน เก้า ท่าน มาสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อนำไปใช้จัดการแสดงศิลปะที่เชื่อมโยงสองแผ่นดินในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ จากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของสองแผ่นดินระหว่างประเทศภูฏานกับประเทศไทย คณะธรรมยาตราชุดนี้ได้รับเกียรติจากอาชิเคนดุมดอจี พระปิตุลาในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคลเซอร์นำเกลวังชุก ได้ทรงประทานวโรกาสจัดเลี้ยงอาหารมื้อกลางวัน เพื่อเป็นการต้อนรับแด่ท่านววชิรเมธีและคณะ โดยสถานที่จัดเลี้ยงก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ คือเป็นโรงแรมหรูชื่ออุมาพาโร เป็นโรงแรมห้าดาวใจกลางเมือง หรูแค่ไหนก็คือที่ที่ทางแบรดพิตต์ได้มาจัดงานแต่งงานกลางแจ้ง ท่านววชิรเมธีและคณะได้แสดงความขอบพระทัยพระปิตุลา โดยมอบของที่ระลึกและสวดอวยพรแด่พระองค์ท่านและราชวงศ์ นอกจากนั้นคณะยังได้รับความเป็นกันเอง โดยทรงร่วมบันทึกภาพ และยังทรงให้การดูแลตลอดการเดินทาง
วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อาตมาภาพนำคณะชาวไทยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจาริกมายังประเทศภูฏาน ซึ่งถือกันว่าเป็นดินแดนพระพุทธศาสนามหายานที่ยังคงมีความบริสุทธิ์ คือยังไม่ได้รับอิทธิพลจากภายนอกเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบด้วยหุบเขา เพราะฉะนั้นการมาคราวนี้จึงเป็นการมาเรียนรู้ทั้งศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและประชาชนที่มีระบบความคิดระบบความเชื่อที่ต่างออกไป แต่อย่างไรก็ตามท่ามกลางความต่างนี่แหละ ถ้าเราเรียนรู้ให้ดี ก็จะเป็นประตูไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นและก็เป็นสุข ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลาย ความต่างนั้นควรจะสร้างความงาม และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ และแน่นอนที่สุดว่าเมื่อเราเดินออกมาจากบ้านเมืองของตัวเอง สิ่งซึ่งเราจะได้รับอย่างแน่นอนก็คือทำให้เรามีโลกทัศน์ที่กว้างไกลออกไป และเมื่อวันแรกมาถึงอาตมาภาพและคณะทุกคนก็มีความสุขปรีเปรมอิ่มเอมใจ สมหวังอย่างที่เราตั้งใจ เพราะภูฏานแห่งนี้นั้นเป็นเมืองมหัศจรรย์ที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ซ่อนเอาไว้ให้เรามาเรียนรู้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว
ส่วนสถานที่ที่คณะไปเยี่ยมเยือนจะเป็นที่ไหนบ้าง เรามาติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะ